เบิ่งนะบางที่ หันเฟอร์นี่หันเฟอร์หรือเปล่า
ร้านเฟอลึกลับ
เบิ่งน้ำสอกน้ำดื่มน้ำเนี่ยน้ำดี
<laughs> มื้อนี้บ่าวดีมเดี๋ยวย่างไปหั่นแล้ว น่าจะแม่น
ๆ
บ่าวดีมว่าพามากินข้าวอยู่ร้านเฟอลึกลับ ลึกลับเกิน
เราแนะนำมากกันนะ
ลึกลับอยู่ไสอีก
พี่น้องแนะนำมา
บ่ว่าข้าวจังสิ
แม่มันจะ
บ่แม่นตินี่บ่ แม่นบ่
หันเฟอร์วะนี่
เออแล้วบ่ได้ขาย
บ่ได้ไฟวะนี่ โอ้
โอ้ <laughs> ลึกลับไปดีเนาะแต่บ่เคยเห็นคนพื้นที่นี่บ่บ่จักได้ดิ
นี่เข้าไปเบิ่งว่า
คักเนาะ
เออเขาเนี่ย
สิคือเพิ่นคือว่าเปิดอยู่ในคักอีหลี อ่ะบรรยากาศเป็นตาม่วนคักเนาะ
ถ้าขาตรงหน้าเนาะ
มีตำส้มตำหยังอีกบ่ มีแต่เฟอ
เออ
โอ้คักอีหลีว่าดิ
เปิดเน้นเน้น
มื้อหน้าจังมากินเนาะ
มันนามันนะ
เน้นค้ายมาให้ลูกค้านะ
<laughs> คักเว้ยแบบเขาจะเปิดอยู่เรือนเขาเจ้าเนาะแล้วก็
แบบบ่
แบบให้คนรู้จักแบบคนพื้นที่เนาะมากิน
แม่นคนถือทีม
แต่ว่านักท่องเที่ยวน่าจะบ่ค่อยรู้ โอ้มันก็บ่ลึกลับปานใดนะน่ะ
เออเพื่อเสีย
แค่เปิดอยู่อันนั้น
เด็กครับ
มื้อนี้เลาะเมืองโขงเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
ไปหากินแล้วหัวหัวหัวหมดแล้ว
<laughs> เออไป กินฟงกินเฟอ แพงแล้วกับข้าวแถวนี้
ถ่ายบรรยากาศดีๆนี่ออกทางออก
น้ำซุป
อันนี้ยังคือโอ้หม้อลวกมันซื่อๆดิ
น้ำซุป
น้ำซุป วันนี้เฮาสิมากินข้าวเปียกริมทางเนาะพี่น้อง คักเว้ยบรรยากาศเนาะ
เออ
<laughs> นั่งไปนั่งมารถเกี่ยวไปทางข้าง
นี่คือว่าข้าวเปียกริมทางของแท้
<laughs> เออ ริมทางของแท้นี่
อืม
อันนั้นน้ำซุป
อืม ข้าวเปียกไก่บ่
พี่น้อง มาเลาะเมืองโขง ขี่กายทุกมื้อ
แม่ครัว
อันนี้เขาเอิ้นอิหยัง
มะเขียว
แซว
ลองบ่บาดีมมันเป็นแนวเด้อ
เดี๋ยวลองเลย
เอาแต่บ่เคยกินบ่
เรื่องบอก
บ่ข้อยยังบ่ทันเคย
เอาเอาเอาบันกวนน้ำเนี่ยอันนี้อะไรอย่าง
อันนี้ละอย่างเนาะ
โอเค
อันนี้เป็นอาหารเวียดเลยเนาะ
แม่
เราก็ไปพันเด้
บันกวน
แม่นแม่น
มันต้องพันอีกบ่
แม่นพันแจ่วหวาน
นั่งหมด
บ่พันก็เอาเจียวหัวแล้วก็ตักเอาบวง
อืม อันนี้เขาเอิ้นว่าบัน
นั่งหมดเอาอันเอาจาน
บัน บันหยัง
มันแซว
บันแซว
มะเขียว
ว่าดีมันกินบ่อยแล้วเนาะอาหารเวียดเนาะ
กินได้เลยอยู่
กินเลยๆอันนั้นบันกวน
ไปมา
เดี๋ยวสั่งไปนั่งกินแล้วก็
อยู่ปากเซ่ก็ไม่ได้ขี่เข้าไป
เอาสั่งข้าวเปียกนำ เป็นร้านอาหารแคมทางพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่เมืองโขงเลยแหละ ก็จะเฮ็ดอ่า
กับเปียกเขาก็
บ่อนนั่งกินแบบซื่อๆข้าวเปียกเออบันกัน บ้านบ้านข้อยตะกี้เขาเอิ้นบันกันมันกันเอิ้นตามเวียดนาม
มาจาก เวียดแล้ว
เดี๋ยวนี้หันมาเอิ้นข้าวเปียกเนาะ
มันกวนมันกัน
อันนี้
มัน
อันนี้บัน บันกวน
มะกวน
ขนมแตดเบียดนะเขาเอิ้นหยัง นี่บ่
บันทางก็บันบัวหลอก
กันบ่หรอก เขามักเอิ้นขนมแตดเบียดแต่นะ
มันนี่แปลว่าแปลว่าแปลว่า
<laughs> อีหลีคนคนปากเสเขาเอิ้น
มันเป็นแป้งแบบพันทั้งนี้
เรียกว่าเขาแท้เราเข้ามาเขาแหละเนาะ
สุดหนึ่ง
เอาเห็ดตัวหอนอยู่บ่
เจ้าหอนหอน
หอนเลยเนาะโอเคเอาตัว
โอ้สุดหนึ่งหลายปานนี้ได้บ่
เจ้าแม่
อันนี้ชุดหนึ่ง
สุดเท่าไหร่นี่ สุดลงสามสิบพันโอ้โอเคเลย
ปกติเท่าไหร่สันจะเคยซื้อ ในเมี่ยง
สี่สิบสี่สิบห้าอยู่ปากเซ่
อันนี้บันกวน เออแล้วก็ละตามนะ
เอาเอาพักไปหาตัว
ตัวนี้ครับเขาเคยกินอยู่
หาตัวมาโกอยู่ที่
หมูก็ซื้อไป กิน
อาจารย์ยัง
แต่ว่าตัวเหลืองๆนี้ยังบ่ทันเคย
ตัวนี้ประทัดเคยกินหรอ
แม่น
เอาเป็นอันนั้นสถานจะอะไร
อีสังก็ต้องใส่บ่วงแน่นอนเนาะ
ซีมึงเป็นอะไร พี่น้องอันนี้เขาสั่งบันกวน กับบันเบียว
ลอง
บันยังก็
อ่ามันเสียว
บันเสียว <laughs> บอกแบบภาษาเวียด บันเสียวเสียวมากเลยอ่ะลองชิมมึงตัวนี้
มันเสียวมันโมเมนแล้ว <laughs> มันเสียว
มันแซว
ตอนใหญ่แล้วตี้บ่าวดีมาแล้วโอ้ยคำใหญ่ครับ
เอา มันจังอันนั้น
เออ
ซีมเด้มันจังเอี่ยมมาเดียว อืม
อันหน่อยแคมทางแคมทางของแท้
โอ้ธรรมดาเลยนะเสีย
ได้บรรยากาศแบบคลาสสิกเลยพี่น้องผู้ใดมาถึงเมืองโขง ขี่มาทางอันบันเคาะเนาะ
แสบเลยเนี่ยมาถึง นะบางทีนี่สีจังเนี่ย
เออ แสบแล้วหิวเว้ย แสบแล้วขอหิวเข่าแล้วตอนนี้
ลูกไหวเนาะ ถ้าลูกไหวเนาะ
อือหือ
มันกินยังถือบ่บาดีม
แม่น
ตัวนั้นกินจะไหนตัวนั้นพัดนะบ่
ท่าน
พันเอาพันจำเจียวบ่อยากพันกับ
อ๋อแซ่บเลย
จำเจียวก็คืออะไร
แซ่บอ่ะ
กินพันใบบักม่วง
มีใบบักม่วงนำบ่ฮะ
เฮ้ย
เออกินกับใบบักม่วง เด้อพี่น้องกินอาหารเวียด
มาเด้อมาเด้อ
กินอาหารแคมทาง มื้อเดินทางกลับบ้านพี่น้อง
อันนี้ใครเนาะ
จักมื้อเดียวครับอะสองเนาะมื้อที่สองเนาะ
อืม นอนบ่ได้เป็นคืนที่สาม
อืม อันนี้กินจังเด้อ นี่บ่
ใคร
เนาะ ไปมา
เพราะว่ามันจะคล้ายๆแบบพันเอามาพันเนาะ
มึง
เบิ่งเบิ่งลองพันเบิ่ง
มาจากจำเจียวหวาน
โอ้มีผักอันนี้เสย อันนี้ผักอันนี้ได้นี่ ผักเปื่อย
นั่น
เออข้างหมอกได้นะ
ข้างในมีมะเขือเหลืองถั่วงอกแล้วก็หมูบด
แต่นี่อะนะมันหายแล้วมันบ่น
ว่าตัวนี้แซ่บกว่า อืมตัวนี้มันเป็นแบบกับ อืม แบบแป้งแบบก๋วยจั๊บอิหยังอะนะ
อืม เขาก็มักกินเนาะ
หัวโค้งอะไรนี่หัวโค้งผ่านใหญ่นี่บ่ หรือว่าหัวโค้งแต่ผู้
อืม แซ่บอยู่หลาย
อืม เข้ากันอยู่
อืม อาหารเวียดก็แซ่บเนาะ
อยู่ตรงนี้อยู่แน่เนาะ
อาหารเวียดคนลาวเห็นบ่
อืม
อยู่ตรงนี้อยู่วะ
อาหาร
อยู่มัน
ไปเวียดเนี่ย
เวียดนามแต่คนลาวเฮ็ด
ไปเวียดเนี่ยเขาจะเจออะไร ข้าวปุ้นขาหมู
แม่นบ่
อืม
ไปเรื่อยเนาะแต่ก่อนนี่ไปคือ
ซิกเนเจอร์แล้วก็ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นปู
อืม
แม่นคือว่า มีทุกบ่อนเลยนะ มันจะไปเฮ็ดแบบแปลกใหม่นี่ขายบ่ได้ดอก
ว่าก็มีกันมีอยู่หมอหนาหมอแหวะหมอไหมอยู่หัวโค้งอันนี้
เอาไปดูคนในเด้อหวยหนึ่ง
จากกันดีทางแพทย์กันนะหมอหนาหมอไหม
เห็นข้อยอยู่บ่ล่ะ
มาเล่นบายบ่ เห็นอยู่
เห็นอยู่
หมอหนาจะบ่ได้เรื่องมันสุขภาพมัน หมอไหมเออ
อืม
หมอไหมก็อยู่อันนั้นนี่หัวโค้งหันอยู่ตรงหน้านะอยู่อันนี้
เห็นขอบทางเห็นเบิด อืม
เห็นยันอยู่รูขุมขน
เห็นฮอดคอลิ้นไก่
เดี๋ยว
อืม ขี่กายซอยนี่คือสิเป็นเพิงเนาะ <laughs> คนขี่กาย
หลายเนาะ
อืม
เอาไปแบบ ยามเช้าแบบย่างเลาะสูบอากาศสดๆอยู่นี่มันแบบ
อืมอืม
มันโล่งปอดดีนะ
อืม
ตะกี้
ข้าวหนึ่งเรา
อยู่หันอาจารย์
ยางตดมา
อืม <laughs> สูตรกัน
<laughs> ดูออกมาเลย
อาจารย์แล้วปาเมียอยู่บ้านก่อน
ระบาดเป็นจัง
อืม
แล้วเมียอยู่ลพบุรีตะกี้แล้วตายแล้วอาจารย์ หัวโค้งแต่ผู้
ต้องเอาใบบักม่วงมาพัด
เอ้า
เป็นจั่งใด
มันนี่นะมาเอาแล้ว แล้วทุกอย่าง มันก็เปียก
เอาผมได้เนาะเข้าใจความ
บ๊ายบายนะ
ได้ได้สไตล์เวียดนามเลยเนาะกินข้างถนนน่ะก็บืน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 
ดีแล้วบ่
ปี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 
อีหยังเกิด เสียงแกเนี่ยแบบ
ตัวท้ายในรถจักร
ตลอดเลยนะตลอดตลอด
อิหยังบันบาวบันบาว
เออวันวาวอยู่
อิหยังบันบาวบันบาว
มันคืออหยัง
จักเลย
ซาลาเปา
แม่นบ่
ที่ร่องที่แรกน้ำหลังเหรอ
อืม แซ่บฮะ
จากอยู่หัวมันอยู่น้ำกันหมอนะ
อืม แซ่บ นี่มันใบบักม่วงใช่แม่นอยู่บ่
จักก็คือบ่ได้บ่ได้กินหมากม่วง
บ่แม่น อืมบ่แม่น
กระโดดนะ
แม่นหั้นแหละแต่ว่าบักม่วงนี่จัก
หมอหนาหมอไหม
มันคือบ่ได้กินใบบักม่วง
มันคือว่ามันตัดแล้วจักมันเข้ากัน
อืมเข้ากันว่ะ
หนานี่เออทำไมอยู่ว่าคงหัน
สมมาเข้ามา
คักอ่ะ
มันบ่ได้รู้สึกคือ
มันไม่ใช่ใบบักม่วง
น้ำตามันขามเป็นอาจารย์มันบาด
มันบ่ได้รู้สึกคือปานใดหั้นนะเนาะ
หมอหมอนา
อืม
ฝันละ
เดี๋ยวบาดหมอไหม
แทนผักไทย
จับไหม
กินข้าวกันพี่น้อง
โอเค
ข้าวเปียกมาแล้วพี่น้องข้าวเปียกบาดีม
ธรรมดาแต่แสนพิเศษ อ่า
ข้าวเปียกแคมทางบรรยากาศ แบบ feel แบบ อ่าตามติดชีวิตชาวบ้านเลยเนาะ feel local local นี่เอาเลยมา อามเอาไปกิน พอดี อ่านั่งข้างทางเนาะเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเนาะ เห็นหน้าพี่ไหม พี่เบิ่งก่อน เราเห็นบ่
ไปยืนตรงนี้
ปกติอันนี้เบิ่งก่อน คักเว้ย มาได้พี่น้อง กินน้ำกัน เหมาะสำหรับคนที่
โสด
นี้ว่าดีมนี้ บ่ดีมบ่โสด
แต่ก็ สูบโสดกันคือน้ำคนถามเหมือนกันนะ
อุ้ย
บ่ยอบ่ยอ
สาวป๊อปมาเห็นคลิปนี้เด้อ
บ่ปรุง
นี่แพงเลยได้เจ้าของ
อามบ่ปรุงสมบ่อาม ปลาดีจ้ะ
เกือบจุ่มหม้อเกือบจุ่มหม้ออีก
บาดีมช่วงนี้ก็กินแซ่บนะเด้อพี่น้อง
อืม
กินแซ่บกินดีแล้วพอดีว้าวอันนี้ปั้นยัง
ปั่นเปียก
ปั้นมะเกียง ปั้นมะเกียงว่ะ อืม ปั้นมะเกียง อืม ของเฮามาเลย เอ๊ะ
อ่า
จะได้รสชาติเข้าไปได้อยู่บ่
อืม ครับ
ปลา ฮ้อน <laughs> เจ้าหลินหมกน้ำข่อยบ่ดี
เป็นยังบ่ท่าน
นี่นะ
บ่ท่านถาม
แซ่บบ่เดี๋ยวเถื่อ
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่เด้อเอาใหม่เด้อ โอ้
เป็นยัง
ฮ้อน
<laughs>
กินข้าวแล้วไปใช้เฮานี่ไปดำหน้าบ่
ไม่ได้อยู่
เขามีแนวเฮ็ดเดี๋ยวนี้มัน
ตามหมดสี่โมงเลย
มันไปเบิดละ กลับมื้ออื่น แม่นบ่ แม่นบ่ คันมีผู้สาวสิมาอยู่บ่าวดีมว่า
ย่อได้ไหม
ผู้สาวเด็กน้อยเขาก็บ่มานั่งกินอยู่นี่บ่ บ่ดีโอ้
วัยรุ่นจักเขาไปดินใส่เนาะแท้เนาะ
เอาหน่อยซ้ำได้ดีเดดีเดหน่อยหน่อยหน่อยอยู่นี่ก็มี
ปลาเขาเขาคุกที่แนวนี้
ขอบคุณเลย
<laughs> ว่าดีมาคือสิเข้าคุก
ติดโดนขนาดได้แบบเจอแล้ว
เด้ผู้สาวขายน้ำปลานี่เด้
เออ
ยังโสดบ่สาวขนาดนั้น
เสือเดี๋ยวก็ดีตามมาแล้ว
ที่มื้อแลงมาหานั่งกินเบียร์อยู่นี่ปะก่อนกลับเอ้ยมื้อแลงเฮาอะน่ะลืมไป ให้เฮ็ดหมอฮ้อน
อืม
ขายอยู่ไสนี่ หัวขอนพุ่นบ่
อยู่นี่นะอยู่ใกล้ๆนี่พักเพื่อนพี่น้อง
เพื่อนเพื่อนสบู่
เพื่อนเอบู
จัก จักกันเบิดอะไรอยู่
อืมเขาว่าเขาลืมใส่หยัง
พี่
เออลืมใส่บักพริกเขาว่าอยู่เอ้าคือเป็นแบบ บ่เผ็ด เผ็ดบ่จัง อ่ะ กินอามกินอาม เขากินข้าวใหญ่ อันนี้ข้าวเปียกฝั่งไทยเอิ้นก๋วยจั๊บ อันเวียดนามเอิ้นบันกัน เอิ้นบันกันได้เนาะข้าวเปียกเนาะ ตอนนี้กี่บ้านข้อยก็เอิ้นแนวนั้นแหละ เฮ็ดบันกันกินเฮ็ดบันกันกิน
เต้ก็เลยที่กันตอนนั้น มันนั่งมา
เดี๋ยวนี้เขามาเปลี่ยนข้าวเปียกเนาะ
ปกติ ข้าวเปียกนี่มันใส่แบบแล้วข้าวเปียกเขาจังไงนะ
อืม อืม แซ่บเนาะสวยเท่าไหร่ พันหนึ่ง
ถ้วยเท่าไหร่นี่เลย เดี๋ยวสหาครับ
เดี๋ยวต้องหาพันเดียว
ไม่กินเลย
ได้กินเนาะ
ดีกว่าแปดสิบอยู่
อืม
ว่านี่แค่แต่มันแสบเนาะ แสบสิบพัน ถ้าหมูแสบมันจม
อืม แพงเลยเนาะ ผมคิดว่ามันจะแพงปานนั้น
คือว่าทำหาสิบ
สูงสูงสุดนี่ห้าสิบครับ
อืมห้าสิบหกสิบก็ยังโอเค คือว่าเขาจะเข้าที่ทำ ทาง
คือเขาเลยค่าไฟนะมันจังสาโทรศัพท์ได้มา
ได้ตั้งนานนางโดน
อืม
ใส่แว่นแต่ว่าเอาเบื้องเพิ่มๆให้ลูกเอาสามสี่ ใส่หมวกนี่โอ้ย แต่แต่เกิดคนใส่เฮาใส่หมวกให้เด็กน้อยมันจักนี่
บ่หาจะใส่ในตู้ก็ยังได้เนาะ
ก็ว่าจะ
ตักแล้วก็ตัดตัด
เออเดี๋ยวนี้
แม่ข่าวว่าฮะก็เปิดมื้อที่สองแล้วว่ะ แล้วกำลังเปิดวัน
ยังจงไว้แม่นี่สวยเดียว
ปกติขายแต่ยามแลงนะเห็นเราขายตีเอ็นใช่ไหม
ขายเบิดแล้วเบิดเลยบ่นี่แม่ค่ะ
แม่น
จ้า
เดี๋ยวมืออื่นจะมีไหม
มีแต่มื้ออื่นยังมื้อใหม่มีใหม่ มื้อใดจักสวยซั่น
ตอนแรกฮะกับค้าเสียบซี
อืมขายขายเสียบชิ้น
อาสวยยังไปอาบ
ไทยจำปาสักบ้านเฮาก็สิเว้าจังซี่เด้อพี่น้อง
คือว่าจะได้
เฮาเว้าจังซี่เด้อ เว้าแบบแข็ง
คือแบบสำเนียงอุบลอิหยังไงเนาะ
ๆเออ
เสียบซี่
เสียบซีน ทางเนี้ยก็ตอนแรงเขาก็มีขายเสียบซีนมันสิแบบเน้อๆนะมันสิแบบ
อ่า
แต่ว่าทางจำปาสักนี่เสียบซีน
สี่แผลสี่ <laughs> เนาะ
แล้วกินข้าวเปียกพี่น้อง
ไล่ไล่มาดิ
เซเซเซ
<laughs> ประเทศเวียงลามาเนาะ เซ่มาสิกัดใคร เซ่มาสิกัดใคร
เขาเปียออกดังเลยฮะ
เดี๋ยวกับเบียงหน่อยเต็มหูดังออกมา
ปากเซ่ห้องมาเดียวกัน
หมาหูไปอยู่หู โอ้ย
ด่ากันจะเก็บเก็บเนาะ
อืม คนทางเหนือก็ว่าไทยใต้เว้าม่วนนี่นะ
เออเฮาหรือบ่มักเสียงของเฮาเองนะแบบใกล้ๆ แบบฟังเบิ่งโอ้เว้าแข็ง
มัน มันได้ฟีลเวียดนามตัวนี้
<laughs>
เฮานี่ไปหลงไปหลงเสียงแถวนี้นะแบบฟังเขาเจ้าเว้าคันว่าได้ลมผู้สาวนี่ก็แม่นมักนั่นล่ะ
อืม
มักนำเสียงเขานั่นนะ
ความชินเคยนี่เนาะ
แม่น
เฮาก็บ่เคยชินเสียงเขาเฮาก็มักแนวนั้น
มันไปมักไทยไทยไทยเหนือไว้แล้วบ่จักบ่ดี
อืม
ไปวางไข่
ใบไม้ไว้แล้วบ่จักอืม
บ่เคย
อืม
มีแต่เป็นหนวดเท่านั้นเลย
นะ
วางไพ่ไปซื่อ
บ่ทันได้ฟัก
<laughs> ไปวางไข่บ่ทันได้ฟัก มื้อใดว่างๆมีโอกาสไปสิไปฟัก
ปักไปไว้ยังบ่ได้ <laughs> ตอนนี้ว่างไว้ซื่อๆเนาะบ่ทันได้ปัก
เขาจำเป็นดาบเลย
อยู่นี่นี่ตอนช่วงเช้านี่ เจ็ดแปดโมงนี่ หากินอันนั้นนะ หากินยากเลย
แม่นบ่ มันจะพากันเฮ็ดหยัง
บางบอลเขาก็
หน้าเขาเจ้าก็มีทุกคนบ่หรือว่าบางคนก็บ่มี
ทุกคนก็บ่มี
เสาเอาบ่
อืม
บางคนก็เศร้า บางคนก็ ปั่นกันน้อยหนึ่งปั่นกันเฮ็ด
หน้าแซงบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ
อืม
อืมเขาคือบ่เฮ็ดวะ
สูงสุดได้จะสอบไป
น้ำก็บักหลายเนาะ
เพราะว่าน้ำมันบ่อยู่เลยครับ
แม่นบ่
อืม น้ำน้ำแดง
เนี่ยงานนี้ใส่
อันนี้คือน้ำขึ้นแห้งๆซื่อจะมีน้ำในน้ำ
อืมมันก็เฮ็ดสากกับหมู่นะ น้ำมัน น้ำนะฮะจนเคี้ยวเว้ย
ในบ้านหน้าไอ้สุกแหละคนหมู่
บ่คิดบ่ใส่หมากพริกเนาะ
กินแต่มันสมัครนะ
อืม จะเป็นปอบบ่จัง
อืม
หวานเนาะโอวัลตินเนาะ
ร้านคือคนเฮ็ดแหม
อืม
ไปขายหนาขายไป
ให้มาเฮ็ดโอวัลตินไว้ คือสิงาม
คุบคุบคุบ
คือสิงาม บ่หวานมา
แม่นบ่
โอ้
อืม
อันรับกิโลเลยเหรอ
แล้วสิรู้
อืม
เน้นแซ่บไปก่อนเนาะ
มันถาม
แต่บางคน
แต่พูดว่าแม่ค้านี่แซ่บคือน้ำอ้าบ่แม่
อืม
เขาเรียกว่าคุกคามนะเนี่ยคุกคามนะเนี่ย
บาดีมบาดีม อย่าเอานิสัยเก่ามาใส่เด้อบาดีมเด้อ
เศร้าแล้วเศร้าแล้วมีสุมีแฟนแล้วเศร้าแล้ว
ว้าวมันบ่
แต่ก็ถ่ายคลิป
เสียมันเลยนี่เสียมันเลยนี่
ถ่ายคลิปตอนเราบอกผมก็คือมัน
ดีว่าเสียหูบรุดน้ำข่อย <laughs> ยังยังอยู่ได้
ปลาตัว
ยังเบิดเด้อเด้อน้ำข่อยเด้อ
โอ้ย สิบ่ปากบ่ตีกันไหมสิบ่ปากบ่ตีกันไหม
ป้าป้าปัจจุบันหูบยังอยู่แต่ว่า อืม
กินบ้านไรก็ไม่เป็นไร
บัดนั้นน่ะนะหวานเพิ่นแห่งมาก
มันซ่านะ
อืม
ก็อยากใส่สองขวดเนาะ ใส่สองขวด
อ๋อ อ่านเปื่อยหน่อยนึงพอดี
ใส่เปลือกเปื่อย
เปื่อยมันแห้งเปื่อยแล้ว
อืม
ข้าวกับยองแล้วนะสั่ง
อืม
เป็นโกน
จับไหม
นี่อีกจังหน่อยจะสิให้เรากินเนาะ
แดกกับบ้านนั่งๆอยู่เข้ม
ได้เราก็ได้รวมได้